วันนี้เราจะมาแปลคำศัพท์แล้วตัวแปรสำคัญของ CSS นะคะเอมมี่หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นกับการเขียนโค้ดเราไม่คุ้นกับภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วจริงๆ แล้วถ้าเกิดเราเข้าใจภาษาอังกฤษนิดหน่อย การเขียนโปรแกรมจะง่ายขึ้น เพราะว่าคำศัพท์แล้วตัวแปรแล้วเกือบทุกอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
CSS ย่อมาจาก Cascading Style Sheets Sheet แปลว่าใบหรือแผ่นนะคะ แบบกระดาษแผ่นหนึ่งกระดาษใบหนึ่ง Style แปลว่าสไตล์แบบที่คนไทยทับศัพท์หรือลักษณะหรือลีลา แล้ว cascading ถ้าเกิดเราพูดว่าน้ำกำลัง cascade อันนี้แปลว่าการเทลงอย่างรวดเร็วแล้วในปริมาณมาก คิดเป็นน้ำตกอะค่ะ เพราะฉะนั้น CSS เป็นภาษา style sheet ซึ่งเป็นภาษาที่เราใช้ได้เพื่อที่มาจัดสไตล์ของเอกสาร HTML วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง CSS properties และ values ซึ่งแปลว่าคุณสมบัติและคุณค่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาแปลคำศัพท์กันค่ะ background อันนี้แปลว่าพื้นหลัง แบบพื้นหลังของภาพ พื้นหลังของหน้าจออะไรแบบนี้นะคะ background size size แปลว่าขนาดนะคะ background size ก็คือขนาดของพื้นหลัง background position position แปลว่าตำแหน่งก็คือตำแหน่งของพื้นหลัง background repeat repeat แปลว่าการทำซ้ำ background repeat ก็คือเราอยากซ้ำพื้นหลังกี่ครั้ง font คือแบบอักษร family คือครอบครัว font family ใน CSS ก็คือเราอยากได้แบบอักษรชื่ออะไร font size size คือขนาด font คือแบบอักษร font size ก็คือขนาดของแบบอักษร ว่าเราอยากได้ตัวพิมพ์ใหญ่ขนาดไหน color อันนี้เขียนวิธีอเมริกันนะคะ ถ้าเกิดเขียนแบบประเทศอังกฤษก็จะมีตัว U แต่ว่าออกเสียงเหมือนกัน color แปลว่าสีนะคะ margin อันนี้แปลว่าระยะขอบนะคะ padding อันนี้แปลว่าช่องว่างภายใน width แปลว่าความกว้าง height แปลว่าความสูง border อันนี้แปลว่าขอบหรือชายแดน แต่ว่าในเหตุการณ์นี้มันคือขอบนะคะ border radius border แปลว่าขอบ radius แปลว่ารัศมี ก็คือความยาวจากจุดกลางของวงกลมไปถึงขอบ box-shadow box แปลว่ากล่อง shadow แปลว่าเงา ก็คือเงาของกล่องหรือขอบเราอยากได้ขนาดไหน display อันนี้แปลว่านำเสนอหรือแสดง แต่ว่าในเหตุการณ์นี้มันแปลว่านำเสนอนะคะ ก็คือแบบเราอยากนำเสนอหน้าเว็บไซต์ของเรายังไง grid อันนี้แปลว่าตาราง flex อันนี้ย่อมาจาก flexbox หรือ flexible box layout flexible แปลว่ายืดหยุ่นได้ ป Box แปลว่ากล่อง layout แปลว่าแผนหรือแผนงานหรือแบบหรือโครงสร้าง justify content อันนี้แปลว่าปรับเนื้อหาให้เหมาะสมนะคะ ก็คือ justify ถ้าเกิดเพื่อนๆ คุ้นเคยกับ Microsoft Word นะคะ เราสามารถจัดแนวข้อความของเราได้ไปทางซ้าย กลาง หรือขวา หรือ justify อันนี้แปลว่าทั้งซ้ายทั้งขวา มันจะยาวเท่ากัน align-items อันนี้แปลว่าจัดตำแหน่งรายการ center อันนี้ก็เขียนแบบอเมริกันนะคะ ถ้าเกิดเขียนแบบที่อังกฤษก็จะเขียนแบบ center กับ re center แปลว่าตรงกลาง start อันนี้แปลว่าเริ่มต้น end อันนี้แปลว่าจบหรือปลายหรือท้าย cursor อันนี้คนไทยก็ทับศัพท์เหมือนกันเป็น cursor ก็คือเรามีเมาส์ของคอมพิวเตอร์ แล้วสัญลักษณ์เมาส์ที่เราเห็นที่เราเคลื่อนไหวได้ ตัวนั้นคือ cursor hover อันนี้แปลว่าแบบบินวนเวียนอยู่รอบอะไรสักอย่าง แบบผึ้งตัวหนึ่งอาจจะบินวนเวียนรอบดอกไม้ แล้วเมาส์ของเราสามารถขยับวนเวียนรอบปุ่มอันนึงได้ อันนี้คือ hover active อันนี้มีความหมายหลายอันเหมือนกันนะคะ มันมีคล่องแคล่ว กระตือรือร้น ว่องไว หรือถ้าเกิดเราพูดว่าผู้หญิงคนหนึ่ง active มาก อันนี้ส่วนมากจะแปลว่าเขาไปออกกำลังกายบ่อย เขาเคลื่อนไหวตลอดเวลา ถ้าเกิดปุ่มของ CSS อยู่ในสถานะ active อันนี้ส่วนมากจะแปลว่าปุ่มอันนี้มันได้รับการกดหรือการเลือกไปแล้ว มันกำลังใช้งานอยู่ focus หรือแบบที่คนไทยทับศัพท์ focus อันนี้แปลว่าจุดสนใจนะคะ disabled อันนี้แปลตรงๆ แปลว่าพิการ แต่ว่าถ้าเกิดปุ่มอันหนึ่งใน CSS ได้สถานะ disabled อันนี้จะแปลว่ามันใช้งานไม่ได้ หรือมันถูกปิดใช้งาน เราไม่อนุญาตให้ผู้ใช้มากดปุ่มนี้ overflow อันนี้แปลว่าล้น แบบถ้าเกิดเราเทน้ำเข้าไปในแก้ว แล้วมันล้น นี่คือ overflowed นะคะ position อันนี้แปลว่าตำแหน่งนะคะ แล้วใน CSS เราสามารถเลือกตำแหน่งได้ขององค์ประกอบอย่างหนึ่งใน HTML เช่น top bottom left right top ก็คือบน bottom ก็คือล่าง left ก็คือซ้าย ซ้ายของ Emily หรือซ้ายของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ right ขวาของ Emily หรือขวาของเพื่อนๆ transform อันนี้แปลว่าแปลงนะคะ transition อันนี้ภาษาไทยก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แต่ว่า transition ส่วนมากจะแปลว่าช่วงที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ ช่วงนั้นมันเป็นยังไง แต่ว่าการแปลงก็คือแปลงจากอย่างหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเรามีเริ่มแล้วเรามีจบ แต่ว่า transition ก็คือช่วงตรงกลาง ของการเปลี่ยนแปลงอันนี้ text-align อันนี้แปลว่าจัดแนวข้อความ วิดีโอนี้มีแค่นี้นะคะเอมมี่หวังว่าเพื่อนๆได้ประโยชน์นิดนึงจากคำศัพท์พวกนี้นะคะของ CSS ถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนไหนที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วเก่งภาษาไทยกว่า เชิญแก้คำแปลพวกนี้ได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ คนอื่นจะได้ประโยชน์เพิ่มเติมจากความรู้นี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาฟัง แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ